นี่คือว่านพญาหนนะครับ ว่านที่แก้เจ็บฟันนะครับ นี่ครับ เคี้ยวไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะ นี่คือว่านพญาหนนะครับ ว่านที่แก้เจ็บฟันนะครับ นี่คือน้ำราบนี้ ผมก็เดินเดินไกลแต่ตรงนี้มากันนะ วันนี้ขึ้นไปถึงหัวนั้นต้นนะครับนี่
หลายคนคงจะเคยได้ยินนะครับคำว่าว่านพญาหน เพราะว่าบางทีไปแลโนรานะครับ โรงโนราบางโรงนี่เขาขายเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็มาขายเป็นยาเจ็บฟันนะครับ บางคนนี่คงจะรู้สรรพคุณแล้วแหละนะ ถึงกับว่านพญาหนเนี่ยครับ เนี่ยมันมาได้นะครับ ที่น้ำราบนี่ แหลงว่ามันเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับ แหลงว่าเป็นเถาเลยนะ ก็มันมีรากส่วนที่ว่าใช้เป็นประโยชน์นะครับผม ไอ้นี่ที่ผมเอามาแลนี่เป็นตัวอย่างนะ ก็คือเป็นรากฝอยนะครับ แต่ว่าในส่วนที่เขาใช้จริงๆ นี่ แหลงว่าต้องเอารากนู่นเลยครับ รากโจดรากใหญ่มันเลยแหละนะ ก็ขุดเอาเลยนะ ก็ค่อยดึงเอานัวนะครับ ที่ว่าที่โคนสุดนู่นแหละ กลิ่นมันจะมีกลิ่นฉุนเลยนะ ทีนี้ก็สำหรับในเด็กนะครับ ก็จะเอามาแขวน พยายามแขวนข้อมือนะครับ หรือว่าแขวนตะเอวนะครับ เพราะว่ามันกลิ่นมันฉุน อย่าพยายามแขวนคอนะครับ ซึ่งสำหรับในสัตว์เลี้ยงเขาก็สมัยก่อนนี่ก็จะเอามาผูกคอนะครับ ผูกคอสัตว์เลี้ยงเวลามันเป็นหนองนะครับ เป็นหนอนเนี่ย ก็เอามาผูกคอในสัตว์เลี้ยงก็หายนะครับนะ เขาก็พิสูจน์มาแล้วแหละ สำหรับคนก็แหลงว่าเอามาแขวนคอนะครับ ถึงบางคนนี่จะว่าเจ็บจริงๆ เจ็บปวดจริงๆ เลย ก็คือเอารากมาเคี้ยวเลยครับนะ เดี๋ยวผมจะล้างน้ำทำความสะอาดเสียก่อน เดี๋ยวผมจะเคี้ยวให้เลยนะครับ ว่าเราสามารถที่จะเคี้ยวได้กินได้ด้วยนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปนี้เขาจะเอามาไว้กับตัวนะครับ ไว้แขวนคอแขวนเอวนะ เขาจะไม่กินหรอกนะครับ
เคี้ยวไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะ นี่น้ำลายผมขึ้นแล้วนะ <laughs> รากเคี้ยวนะครับ พอละเอียดนะ จะปั้นออกเคี้ยวข้างไว้เลย